มันต้องไฟดับอย่างนี้ อันนี้มางานอะไรนะ นักแข่งร่นเวหาว่ะ fivem มันมีอย่างนี้ด้วยวะ GTA มันมีแบบร่นไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องร่นเหรอ เครื่องร่นสามมิติ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เครื่องร่นอะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้ สองทุ่มสิบแปด เนาะ แข่ง สามทุ่ม เราไม่เคยเล่นซะด้วยดิ แล้วใครเขาจัดงานวะเนี่ย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นชัวร์เลย มีแตกกลางอากาศแน่ สวัสดีครับอันนี้ลงแข่งได้ทุกคนไหมครับ
ได้ทุกคนครับไปลงชื่อตรงนี้ได้เลยครับเนี่ย
ตรงไหนเอ่ย
คุณผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวให้ผู้หญิงนี่พาไปได้เลยครับ
ได้ขี่ไม่ยากใช่ไหมครับเอ้ยขับ
เดี๋ยว
อ่า
ไม่ยาก
ผมสอนไม่ยากครับเดี๋ยวผมสอนครับ
เดี๋ยว
อ๋อดีเลยครับ
จะมีเทรนเนอร์สอนให้
โอ้ดีเลยครับ ไม่เคยขี่ด้วยอยากลองมานานแล้ว อะไรที่มันขึ้นอากาศเนี่ยเราจะไหวเราจะกระตุกหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวไปหาครูฝึกได้เลยเดี๋ยวเขาแนะนำ
โอ้เยี่ยมเลย
อีกทีหนึ่งวิธีการขึ้นบินแล้วก็ข้อปฏิบัติ
ได้ครับ
ก็เป็นอ่า เครื่องแบบด้วยนะ
อ๋อครับผม ลงชื่อแล้วครับครูฝึก
คนนู้นครับ คนข้างหลังคนข้างหลัง
อ๋อข้างหลังอ๋อ
คนใส่เสื้อดำนั่น
<laughs> อ๋อผมลงชื่อแล้วครับแล้วเรื่องชุดเรื่องอะไรนี่ยังไง
ครับ อ่า อ่าชุดตามผมมานี่เลยครับ
ได้ครับได้
เดี๋ยวตรงนี้มันไม่ดีเดี๋ยวสาวๆตกใจ
อ๋อ มาไม่รู้อีโหน่อีเหน่พวกกูล่วงคนแรกแน่นอนงานเนี้ยบอกเลยแข่งมอไซค์ไม่เอาอะนะ จะเอาบนอากาศอย่างเดียวเลย ให้มันทำอะไรวะเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
ได้ครับได้ แข่ง สามทุ่ม ก็พอดีอะเตรียมตัวเตรียมอะไรลองขี่ลองอะไรก่อนให้รู้เรื่องก่อน มันจะขี่ยากไหมวะ เออ มันขี่บนอากาศนะเว้ย มันขี่บนอากาศนะ จะได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีผิดพลาด
ได้ครับ
นิดหน่อย
ได้ครับได้ครับ
ผม แขนผมแข็งแล้วมันยกไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรอได้ก็แต่ว่ามันไม่ยากใช่ไหมเนี่ย การขี่อะไรแบบเนี้ย
ไม่ยาก
โอเคอุ้ยถ้าขี่ไม่ยากนี่แบบชอบเลยเนี่ย
แป๊บนึงนะผมขอเช็คก่อน
ได้ได้ได้ ได้เลยได้เลยได้เลยอุ้ยเสียงว่ะเสียงมา
อะไรนะครับ
คุยกับใครอ่ะ
อยู่ข้างๆโกดังตรง
อ๋อ วอ
ตัวไอจุดสตาร์ทไม่
อ๋อคุยวออยู่
กำลังจะให้เขาเอาชุด แต่แขนผมแข็งอะยกมือยกแขนไม่ได้อะ
โอ้คุณทีท
เดี๋ยวเอาชุดพี่คนนี้ได้เลยครับ
ใช่ไหมคุณทีทวะโอ้โหมาทุกงานว่ะคุณทีทนี่
นี่คนครับ
โอ้คุณชีสลงด้วยหรือเปล่าลงด้วยหรือเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับลงอยู่แล้วลงอยู่แล้ว
<laughs> ลงทุกงานเลยนะเนี่ย
<laughs> ไม่พลาดอ่ะ
ไม่พลาดยังไม่เคยขี่เลยลองดูผมอาจจะล่วงคนแรกเลยก็ได้
ใช่ อ่าต้องใจเย็นนะบอกก่อน
จริงเหรอ
ใช่
เขาคิดค่าเสียหายหรือเปล่า
ไม่คิดไม่คิด
โอเค
บอกเลยว่า มีแมงปอทอดเยอะแน่นอน
แมงปอทอด <laughs> อ๋อ
ใช่ แมงทอดไปแล้วตัวหนึ่ง
ผมน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นแน่ๆ
นี่
โอ้
สวัสดีครับครูฝึก
คนที่เอาชุดมาเอาได้เลยครับ
ครับ
ครับผม
นี่เป็น
ได้ไหมครับ
กีฬาน่ะมัน
ไหนน่ะ
ใช้งานเบื้องต้น
อ๋อ
เอาชุดที่ผมได้เลยครับโอเค
ไหนไหนมัน
เพ่ง เพ่งตาเพ่งมาที่ผมอะแล้วก็เขาเอาชุดผมไปเลย
อ๋อ อันนี้หมวกนี่ผมก็ถอดได้ปกติใช่ไหม
อ๋อ
แบบว่าถ้ายังไม่ขึ้นบินอะไรเงี้ย
ยูเซอร์ แพงเท่าไหร่ครับ
ได้เลยครับได้เลยครับถอดได้เลย
โว้ว เยี่ยมเลย ดูดีมากเป็นการบินครั้งแรกแต่ก็จะเรียนรู้ครับ
ไปรับเครื่องแบบได้เลย
ครับผม
แล้วกูต้อง
ครับผม
ชุดไหนครับผม
ใส่แว่น ต้องใส่แว่นซ้อนไว้ด้วยเนี่ย
โอเคเดี๋ยวมาที่ผมเลยทีละคนเลยครับ
ก็ผมมีแล้ว
อ๋อชุดไปเอาชุดสิไปเอาชุดที่เขาเลย
เฮ้ยแต่ผมอยากได้ชุดเนี้ย
ขออนุญาตแอคนิดนึง อะไรนะครับ
ไม่อยากได้ชุดคุณอ่ะ
เอา <laughs> ผมจะใส่อะไร นู่นไปที่เขามีสำรองอยู่
<laughs> อะไรแหละเอาด้วยดีกว่า
ได้เลยครับ
แอคนิดนึงจังหวะนี้ นี่ ขออนุญาตแอคนิดนึง มันก็ติดโชเชียลเท่าไหร่เยย
โอเคขอบคุณครับ
นี่ อย่างเท่ ใส่แว่นทำไม <laughs> ด่าตัวเองซะงั้น
มาเดี๋ยวผมจะสอนครับว่าอะไรยังไงบ้าง
เยี่ยมเลย ครูฝึก
ตลอดเลยครับตอนนี้
บินมานานหรือยังครับเนี่ย
นานแล้วครับนานแล้ว
โอ้เป็นกี่ปีแล้วครับเนี่ยดูแบบน่าจะมีอาวุโสแบบว่าชำนาญการ
ก็นานพอสมควรครับ
ไม่ใช่วันสองวันนะ
ไม่ใช่
โอเค
โอ
ไม่ใช่ครับพอดี้
ย
ถามไว้ก่อนเราจะไว้ใจเขาได้สินะ
ไม่ต้องห่วงครับผมขับเป็นหมดทุกอะไรที่เป็น
โอ้
ว้าว
เครื่องยนต์ครับ
โห
เรียกว่าเครื่องบินแถวนี้คือผ่านมือครูฝึกมาหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
เหลือแต่ยานอวกาศใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้
ใช่ครับ
โอ้ครูฝึกชื่ออะไรก่อนเราจะได้แบบรู้จักกัน
พอดี ชื่อ ชื่อคาเมลครับ
ผมชื่อโรนะครับคุณครู
ครับผม
โอเค
อะไรคนหนึ่งไปไหนแล้วเขาไม่เรียนเหรอ
เออ
โอ้นู่นนะครับเขาน่าจะไปเอากับข้าวมาครับเขาหิวข้าวมาครับ
เขาบินเป็นแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวผมอันนี้บอกให้ก็ได้ครับ
ใช่แต่ผมก็ไม่ได้รับเหมือนกันแต่ผมจะกินน้ำเปล่าไปก่อนจนกว่าจะจบคอร์สเรียน
รบกวนฝากถามผู้ลงแข่งฝั่งนู้นนะครับว่าจะมาเรียนไหม
อืม เอ๊ะแสดงว่าสอนรอบเดียวใช่ไหมครับเนี่ยคนมาที่หลังอดเรียนใช่ไหม
ไม่สอนเรื่อยๆครับสอนเรื่อยๆแต่ตอนนี้คนอยู่ก็อาจจะได้สอนทีเดียวไงครับ
อ๋อสอน อ๋อใช่ใช่ใช่ เขากล่าวว่าสอนในพวกชุดแรกชุดหลังไม่ต้องสอนมันก็ได้
<laughs> เราจะได้เอารางวัลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มาก่อนได้เปรียบไงเรา
ตรงนู้นเขายังไม่มาเดี๋ยวผมสอนตรงนี้ก่อนดีกว่า
ใช่ไม่ต้องสอนมันหรอกครับมันเรียนมันเป็นแล้วข้ามไปเลย
อ่า มาแล้วทุกคน ทุกคนไอ้นี่แตะบัตรเป็นไอ้นี่หรือยังครับ
นะครับ
ครับทำมือไปที่ F4 ครับใน civilian นะครับ แตะ
เรียบร้อย
โอเคจะได้เบิกเครื่องร่อนได้ ตอนแรกนะครับไปตรงเครื่องตรงนู้น ที่เบิก ไปถึงก็ไปเพ่งตาใส่เครื่องแล้วก็เบิกมาได้เลย แล้วก็ค่อยๆขับออกมาไปตามจุดสีเขียว
อืม ครับผม
เครื่องคืออะไรก่อน
ใช่ครับตามมาเลยครับ
กูงงมากตอนนี้เครื่องอะไร
จุดสีเขียวมันจะไปให้มาถึงตรงนี้
อันนี้ด้วย ตามจุดสีเขียว มีแตกแน่ มีแตกแน่วันนี้ เอ้ยพวกนี้มันรัดก็บอกไปตามจุดสีเขียว เอ้ยก็บอกไปตามจุดเขียวไอ้พวกนี้มันขี้โกง เออเข้ามาตามเส้นดิวะ
แต่ตามจุดสีเขียวไปเรื่อยๆเลยครับ
อ๋อเวลาเราขี่ก็ขี่มาตามนี้มันจะได้เป็นระยะทางให้แบบว่าส่งให้เราบินขึ้น
จะได้จำได้ครับเพราะว่าเดี๋ยว
ใช่ป่าวะ ใช่วะเราต้องขี่บน
เดี๋ยวเลี้ยวไม่ทันจะชนในนี่เอาใช่
ขวา เข้ารันเวย์
ใช่
ลำเลี้ยวขวาเข้ารันเวย์ยังไงเนาะ
นี่มาที่จุดสตาร์ทตรงนี้ครับ
ไปเขียวแล้วไงต่อแล้วก็วนมาเหลืองเหรอ
อยู่นี่ ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อวนมานี่
อ๋อนี่จุดสตาร์ท
อ๋อเขียวแล้วก็วนมานี่ใช่ป่ะ
พอมาที่จุดสตาร์ททุกคนหยิบ
อ๋อ
iPhone ขึ้นมาแล้วเข้าไปที่แอป Racing ครับ
Blessing
Racing
ต้องโหลดไหมอ่ะไม่มีหรือ
ครับผม
พอเข้าไปแล้วก็
เปล่า
เข้าไปที่ track นะครับ
อ๋อนี่ Racing
ลงชื่อลงอะไรเสร็จแล้วก็กดเริ่มใช้เป็นอยู่ใช่ไหมครับ
พอได้ครับกด
เดี๋ยว ขอใหม่แอป Racing แล้วอะไรนะครับผมไม่เคยใช้
เข้าไปที่ track ครับ
ครับ Racing
พอเข้าใช่ครับไปที่แอป Racing เข้าไปที่
แล้วก็ไงต่อนะ
track ไอ้ข้างๆคำว่า Home อะครับ
ครับผม
แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดจะเห็นคำว่า Roster Club อะครับ
อ๋อเห็นแล้วครับแล้วก็
กดเข้าไปเลยคำว่า iTrack นะครับ
โอเคผมเข้ามาแล้ว
พอเข้ามาแล้วก็มุมขวาบนมันจะมีกด play รูปธงรูปแผนที่เห็นไหมครับ
ครับครับ
พอจะเริ่มแข่งก็กด play กดเริ่ม
อ๋อกด play ใช่ไหมครับโอเค
ก็มากดมันจะมีให้มาสตาร์ตตรงนี้ด้วยก็คอยดูตรงพื้นให้ดีๆครับ
คือให้มากดตอนจะบินขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับตอนที่เครื่อง
จะมีสัญลักษณ์บอก
เหมือนเราแข่ง
เริ่มมัน
ตรงนี้
รถอะ
ใช่เหมือนเราแข่งรถเลย
ไม่เคยแข่งรถซะด้วย
แล้ว
ใช่ครับ
ครั้งแรก
ก็
ทุกคนต้องมีครั้งแรกอะเหมอ
เลย ใช่ โดนทอดข้างบนแน่
งั้นไปเอาเครื่องบินมาทดสอบบินก่อนก็ได้ก่อนที่จะเนี่ยตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะนะ
ดีเลยครับ ใช่ งั้นไปเลยได้ไหม
รีบเลยรีบเลย
ได้ครับได้
ก็จะบอกว่าค่อยๆนะ
ค่อย
อันเส้นชัยอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
เส้นชัยมันจะตามจุดจนมันลงตรงนี้น่ะ
ใช่ตามใน
อืม
Racing เลยครับ
ผมถามหน่อยว่าเราบินไปไหนเราบินแถวแถวข้างบนสนามบินใช่ไหมครับไม่ได้ไปไหนไกลใช่ไหม
ใช่ใช่วนๆแถวนี้แหละ
คือ วนสนามบินเนี่ยแหละครับ
อ๋อกลัวแบบว่าผมตกที่ไกลๆหรือเปล่า <laughs> เสียว อ๋อมันก็วนอยู่บนนี้นะ
เดี๋ยวผมขอยืมเครื่องร่อนสอนคนอื่นแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
เยี่ยมเยี่ยมเลย
เลยครับ
ไปคุณลบไปเบิกเลย
ไปไปไป
ผมเคยแล้ว
เบิกตรงที่ผมบอกไปเพ่งตาแล้วก็เบิก
ที
ได้เลย่ครับ
ที่ไหนที่ตรงเครื่องตรงไหนอะที่บอกเมื่อกี้อะ
เส้นทางการบินมาขอได้นะเดี๋ยวฉันมีให้ดูหน่อย
นะครับ
เออคือไม่เคยเลยครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วย
ไอ้ที่เครื่องนี้เลยครับ
เครื่องสีเขียวไม่ใช่อ๋อนี่ไอตัวเล็กๆนี่ใช่ไหมครับ
นี่นี่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่เพ่งตาไปเลย
ไหนน่ะ วู้ ทำไมผมสีส้มอ่ะ
เอ่
โอ้
อ
ผมถูกคันหรือเปล่าอะ
แต่ผม เดี๋ยวผมจะบอก ก่อนจะขึ้นบินให้รัดเข็มขัดแล้วใส่หมวกให้เรียบร้อยนะครับ
อ๋อโทษที
เพราะว่าข้างบนลมมันจะแรงมันจะตีหน้าทำให้
อ่ะอันนี้ผมยังลงได้ก่อนไหม
ลงได้ครับลงได้
อ๋อ อ๋อลงปกติ
ได้ครับ
แล้วผมจะขึ้นใหม่
ได้
อ้าว เอ๊ะมันขึ้นไม่เหมือนกับลงเหรอ
ครับ ก็ขึ้นได้ปกติเลยครับมือเป็นรูปตัว F
อ๋อ
โอเคแล้วก็รัดเข็มขัด เดี๋ยวค่อยสตาร์ทนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีขับก่อน
อ่ะ อ่าครับ ได้ครับได้
ลองทำมือเป็นรูปตัว A ตัว D หนะครับ
A กับ D นะ
ใช่ที่ได้
อ่าล้อเช็คล้อครับ
นี่คือซ้ายใช่ซ้ายขวา แล้วก็เวลาเร่งเครื่องคือ W W เร่งเครื่อง
อ้าวมันไม่ได้ไปหน้าเหรอ
แล้ว
W เนี่ย
ใช่ก็คือไปหน้าครับเร่งเครื่อง
อ๋อ
แล้วก็ส่วน S เนี่ยคือเบรกเวลาเรา landing ลง
อ่าอ่า
แล้วก็ลองทำมือเป็นรูป4กับ6ดูครับ4กับ6นี่คือบังคับให้มันเอียงแล้วก็ช่วยในการเลี้ยว
อ๋อแต่ว่า
ส่วน
มันต้องขยับตอนข้างบนหรือเปล่าครับเพราะว่า
ใช่ครับใช่4กับ 5ตรงข้างบน
อ๋อสี่กับ สี่กับหกใช่ไหม
ส่วน ใช่ส่วน5นี่คือเชิดหน้าขึ้น
อ๋อ
ส่วน8 นี่คือเชิดหน้าลง
เชิดหน้าขึ้น โอ้โห
แล้วก็เวลา landing landing ลงอะครับมันจะ
อ่า
เสียวๆหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าจังหวะลงแล้วอ่ะ
อ่า
จังหวะลงอ่ะมันกระเด้งหรือมันกระดอนขึ้นมาอย่าตกใจนะครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆเชิดหน้าลงค่อยๆแล้วก็
อ่า มันเป็นปกติใช่ไหมอืม
ใช่ แล้วก็เบรกเบรกลงแล้วก็กด S เบรกค้างไปเลยกะระยะด้วยนะครับ
ได้ครับได้
กะระยะตรงพื้นด้วย
ได้ครับ
นั่นแหละแล้วก็ข้อ
ขออีกทีนึงเออห้าห้านี่ห้านี่ลงแปดนี่ขึ้นใช่ไหม
แล้ว ห้านี่เชิดหัวครับ
อ๋อ
แปดนี่แปด
ห้าห้าโอเค
แปดนี่เชิดหัวลง
ลง โอเค
ห้าขึ้นแปดลง
โอเคครับ
อ่า
แล้วก็อยู่ข้างบนระวังนะครับคอยดูเครื่องให้ดีเครื่องอาจจะมีดับ ถ้าคุณไปแตะเบรกเครื่องอาจจะดับคุณต้องสตาร์ทใหม่นะครับ
คือโอ้ข้างบนห้ามแตะเบรก
อ่ะเบรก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 ตัวไหนครับเบรกคือถอยหลัง
ทำมือเป็นเกียร์ S นะครับ
อ๋อเกียร์
เกียร์ S
S เกียร์ S จะถอยเนาะครับ
ใช่ถ้าเกิดคุณไปแตะทีนึงมันอาจจะดับหรือไป
อืม
แล้ว
กดค้างมันอาจจะดับ
แล้วเราสตาร์ทใหม่ได้ไหมจังหวะนั้น
สตาร์ทสตาร์ทได้เลยที่ปุ่ม G ครับ
โอเค
อ๋อก็คือถ้ามันดับเผื่อเราแบบว่าเราเผื่อใส่เกียร์ S แล้วก็สตาร์ทใหม่ถูกต้องไหมครับ
ใช่เพราะว่าจังหวะ
อื ม
landing ลงอ่ะมันจะดับอยู่แล้วเพราะคุณต้องแตะแตะเบรกพอถึงพื้นล้อถึงพื้นแล้วมันไหลแล้วอ่ะคุณก็สตาร์ทเครื่องใหม่แล้วค่อย
อืม
เออ
ขับมาได้
แล้วตอนมันดับมันลงแล้วมันชอบเด้งขึ้นต้องทำไงนะครับ
ก็
อืม
ประคองครับอย่าตกใจประคองแล้วก็ใช่แล้วก็ค่อยๆ
พยายาม พยายามประคอง ประคองให้ กดหัวมันลงใช่ไหมครับ
ใช่กด S ใส่เบรกค้างแล้วก็ทิ่มหัวลงไป
อืม
อ่า
เลย
ก็แบบใส่เข้าเกียร์แปดเลยนะครับ
ใช่
โอเค
ขออนุญาตนะคะ
ครับว่าไง
มีผู้เข้าร่วมแข่งขันต้องการชุดนะ
เกียร์
โอเคโอเค
เป็นผู้ชายค่ะ
ห้าลง
เกียร์ spacebar นี่ไม่มีผลใช่ไหมครับเกียร์ spacebar นะครับ
ห้าลงแปดขึ้นใช่ไหมครับขออีกที
ไม่มีผลครับไม่มีผล
โอ
ห้าลงแปด
เอ่อ
เคเกียร์ spacebar ไม่มี
ขึ้นใช่ไหม
ห้าห้าห้าขึ้นแปดลงครับ
<laughs> เวยสลับกันอีกโอเคเดี๋ยวจะจำไว้ให้ดีเลย ห้าขึ้นแปดลงห้าขึ้นแปดลง
คุณใครจะไปส่งผมหน่อย สตาร์ทเครื่องแล้วไปตรงนู้นได้เลยครับ
ได้เลยครับ
อย่าเพิ่งเชิดหัวขึ้นนะกด W ไปเฉยๆพอ
ได้ได้อ๋อห้าห้าขึ้นแปดลง อุ้ย ไปยังจุดสตาร์ท ชี้เอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ ไอ้แม่งเจ๋งว่ะ เชี้ย GTA มึงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ถ้ากูแตกข้างบนแล้วมันร่วงลงมามันจะเป็นยังไงใครจะมาช่วยเราวะเนี่ย อืม อืม ไปตามเส้นเขียว อันนี้ต้องเลี้ยวหรือเปล่า กลับลำแล้วเลี้ยวเข้ารันเวย์สักอย่างหนึ่ง เออ easy ไหมล่ะ ระดับนี้แล้วไม่ง่ายๆเหมือนขี่ม้าล่ะครับ นี่เทียบเรือ เอ้ยไม่ใช่เทียบท่าเอ้ยเทียบอะไรดีช่างมันแล้วกัน อันนี้เราเปิดแผนที่เลยได้ไหม หรือว่าต้องรอแข่งจริง
ไปเลยครับไป
อ๋อเปิดได้เลยใช่ปะ
ทีละคนน่าจะปลอดภัยกว่าถ้าพร้อมกันน่าจะชนกัน
ได้
ก่อนครับ
เออมันเปิดแบบอ๋อแอป Racing ใช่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  ลืมแล้วเนี่ย Racing กด play ไหนวะไม่เห็นจะมีแผนที่เลย อันนี้บอกโอ้นี่ไงแผนที่มา เอาอะไรฉันขอตัวขึ้นก่อนแล้วนะพ่อหนุ่ม กูลองเลยแล้วกัน5ขึ้น8ลงเอา กูไม่ต้อง5เลยมันขึ้นแล้วเนี่ย5ลงหรือเปล่าวะ อะไรอ่ะ เอา เช็ดหน้าขึ้นยังไงวะ5เฮ้ยไอ้ อ๋อ8 8ขึ้น8ขึ้นเออ อ๋ออย่างนี้นี่เอง ว้าว easy แล้วล่ะ แล้วเส้นทางมันอยู่ไหนวะกูจะเลี้ยวอ่ะ จะเลี้ยว4ครับ ไหนมันไม่เลี้ยว4 6อ๋อนี่เลี้ยวอยู่ปะนี่เรากำลังเลี้ยวอยู่ปะเนี่ย อ๋อมันเลี้ยวนานนิดนึง ไปไหนก่อนตอนเนี้ย ผมอยากจะกลับลำเฮ้ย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 เหี้ยอะไรเนี่ย ขึ้นขึ้นลูกขึ้นขึ้น5ขึ้น5หรือเปล่าที่ขึ้นอ่ะ5ขึ้น5ขึ้น อู้ อ้าว หายแล้ว ต้องทำยัง ไหนบอกว่า5ขึ้นไง เวนว่าอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ระเบิดนะแต่จมเลย โอ้โห เรียกว่านั่งกันยาวๆเลยใช่ไหมครับลูกพี่ สงสัยนั่งหลับกันแล้วสองคนนี้
เขานั่งหลับเลย
ใช่เขามากันนานแล้วนะฉันเพิ่งจะเรียกว่าหายดีนะตอนแรกแบบว่าฉันวิ่งไม่ได้เลยตอนนี้ฉันปลอแล้ว โอ้ไอ้ทับมันขายอาหารด้วยเหรอ
ใช่ใช่เขาเปิดร้านขายอาหารเพิ่ม ดูรถนิโก้
โอ้โหอย่างเท่ นี่ร้านดับเลี้ยงกุมารทองด้วยเหรอ
เฮ้ยลูก
ลูกเทพ
อะไรนะป๊อปปี้ด้วย
ลูกเทพเหรอ
หลานไอเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
เหมือนลูกเทพยังไงก็
หลานคนในเดดวิว
เนี่ยที่นี่เขาเลี้ยงลูกเทพด้วยเหรอครับลูกพี่
ใช่
เห็นไหม
ความเป็นสิริมงคล แก่หน้าที่การงาน
โอ้ยเรียกลูกค้านะ
แล้วช่วงนี้แกเป็นไงบ้างเนี่ยฉันไม่ค่อยเห็นหน้าแก
โอ้ยไม่ผมไม่ได้ว่างเลยอะ3-4 วันเนี่ยแบบธุระหนักมาก
แกรู้ไหมว่าเขามีบ้านคลับเฮาส์ใหม่แล้วเนี่ย
ฮะครับเอาเราปกติคลับเฮาส์อยู่ตรงที่ขายเหล้าเท่าที่รู้อะนะครับ
อันนั้นมัน <laughs> เช่าแต่ตอนนี้เรามีเป็นของตัวเองแล้วไอ้เว้ย
เอา เอาตกลงคืออันนั้นคือไม่ใช่ของเราเหรอ
ใช่ตอนแรกก็ใช่คือตอนเราก็ให้สร้างใหม่ไง
คือ อ๋ออ๋อ แต่มันก็ดูผมก็ชอบแบบเก่าๆสกปรกสกปรกเหมือนกัน
โอ้อันใหม่ก็สกปรกเหมือนกันน่ะ หาอะไรกันเลย
<laughs> เอาไม่ได้ดีไม่ได้ดีกว่าเดิมใช่ไหม เอามันต้องอย่างนี้แหละเราอยู่ชานเมืองนะรู้พี่
อ่า แกลองไปดูก็ได้อ่ะ
อืม เอออยู่ตรงไหนอ่ะ
แกเห็น
เนี่ยเดี๋ยวพาไปก็ได้
แบบผมกลัวเข้าไปแล้วมันมีตรงไหนที่ผมเข้าไม่ได้หรือเปล่ามันจะโดนนะสิ
ไปไหมล่ะ
มันล็อกประตูอยู่ไม่ต้องห่วงถ้าจะไปคือฉันต้องไปด้วย
อ๋อได้ที่เหลือมันล็อกประตูใช่ไหม
ล็อกประตูหน้าไว้อะไม่ให้ใครเข้า
ผับ อืม มีใครอยู่ไหมครับตอนนี้หรือว่า
มี
เออไปดีกว่า ไปเดินเล่นที่นั่นดีกว่า
บุ บูโน่ก็ไม่รู้ไปไหนละ
อืม
จะไปก็ตามกันมา
ได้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 นี่ไปไปนีโอนีโอไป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 
ไปที่โก้ไปกับเฮา
ขึ้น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  รถนาย ฉันเก็บไปแล้ว
ฉันขับคันนี้ดีกว่า
โอ้
รถช่าง
ช่างยืมมาก่อนจะได้
ร้านเบเกอร์เปิดตรงนี้รู้ยัง
อุ้ย ร้านอะไรนะเบอร์เกอร์เหรอ
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ช็อป
อ้าวเยี่ยมเลย โว้ว โว้วดูดีมากเลยลูกพี่ เข้าไม่ได้หรือเปล่าล็อกไปแล้ว
เขามีกุญแจเดี๋ยวเขาเป็น
โอ้ย โว้ว
ลงเลย
โว้วที่จอดรถประจำตำแหน่ง
ใคร
อ๋อนี่จอดที่จอดของคุณแจ็คอยู่ตรงนี้ อ๋อเออดีเลยนะผมจะได้เออดีว่ะอย่างนี้ดีมากจะได้ จำยศได้นะ President V อ่าง่ายๆเลยอย่างนี้จำได้แน่
จะบอกว่า แฮงอาราไม่มีที่จอด
ไม่มีก็ไม่เป็นไรปกติ hang around ไม่มีที่จอดอยู่แล้ว เราไม่แค่ hang around จะอะไรมากมาย
แล้วก็อันเนี้ยแฮงอารา โค้ดเบรกห้ามเข้าเข้าได้แต่ยศนี่
นี่ อันนี้คืออะไรออลลี่นี่คืออะไร
ตัวเจนหรือเปล่า
โอ้เซอร์เจน
เดินเข้าไปทำไมเนี่ย
ไม่แค่ดูแบบมีอะไรโอ้โห โอ้โห โหเจ๋งว่ะบ้านรถอย่างเท่ โอ้ย อุ้ยบ้านรถอย่างเท่เลยครับลูกพี่
กันเหรอ
บ้านเซอร์เจนตรงนั้นนะโอ้โหเท่มาก
อยู่คลับเฮาส์
ตัวรอบบ้านก่อนแล้วกันอะ
ได้ครับได้
โอเคเจอกัน
โอ้โห
เรานานๆทีก็จริงๆเราก็สั่งไว้นานแล้วผู้รับเหมามันทำช้าอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
ใช่
อันนี้คืออยู่ชั่วคราวใช่ไหมแต่ว่าที่นู่นก็ยังเป็นที่หลักหรือว่าที่นู่นไม่อยู่แล้ว
อันที่นู่นน่ะไม่อยู่แล้วแต่เนี่ยอยู่ที่หลักจริงๆแล้ว
โอเค โอ้โห โหดีมากเลยอ่ะเหมาะกับเหมาะเลยครับเหมาะมาก
ที่เลือกกันที่นี่แล้วทำแบบนี้ก็ว่ายุทธศาสตร์นะ
เท่าที่
การป้องกันล้วนๆเลย
ข้าง ไอ้ข้างบนนั้นผมว่าน่าจะบังเกอร์หรือเปล่าอะไรเนี่ย
ก็ประมาณนั้นเราทำเหมือนเป็นบังเกอร์
โอ้
สำรวจดู
โดนบุกบ่อยแน่เนี่ย ผมมันมาบ่อยแน่ ผม
ไปแล้วมาแล้วก็ไปแล้ว
ฉันว่ามันมาบ่อยแน่
ไปไปรีบเอาไปเดี๋ยวจะล็อกไป
คืออะไรอ่ะ
จะได้อยู่เลยยังไงนิโก้
นะ
จะได้อยู่เลยยังไง
อะไรนะ
เข้าไปดูไหมเข้าไปดูข้างในไหม
จะได้อยู่ต่อหรือว่าแกจะกลับ
ได้ survey สักหน่อยมีใครอยู่หรือเปล่าแต่รถจอดนี่แต่ไม่เห็นคนเลยอ่ะ
อันนี้
โอ้โห
ดูอันเนี้ยไม่รู้รถของประเทศไหน่เนี่ย
เป็นอู แยกเอามาแยกส่วนไงเรามาแยกส่วนขาย โอ้คุณดูดีมาก โอ้ คลับเฮ้าส์ใหม่โอ้ลูกพี่มันโหสุดยอดไปเลยครับ
แน่นอน
อย่างถูกใจ
จริง
เข้ามาในห้องนี้
เลย
ห้องไหนที่อย่าไปเข้าก็อย่าไปเข้า
ได้ครับได้โอ้โหนี่เยลโลแจ็คมาเปิดเหรอ หรืออะไรอ่ะหรือย้ายมารวม
ก็ ไม่ก็เดโรแจ็คสามารถมาเปิดที่นี่ได้
อ๋อ
ตอนเปิดครับเมื่อวานก็ให้โยโรแจ็คมาเปิดที่นี่
อ๋อโหโหนี่มันที่นั่งคุยที่
สวยไหมสวยไหมคุณลูกสวยไหม
สุดอะสุดๆใครเขา
บาร์เนี่ย
ใช่
แต่งให้วะเนี่ยแบบโอ้โห
ที่สุดกว่านั้นตรงนี้คุณลูก
รูปเหรออุ้ยนี่คือรูปของ ทุกคนเลยหรือเปล่าที่แบบว่าทั้งอดีตหรือยังไงครับเนี่ยครบหรือเปล่า
ใช่เราสมาชิกทุกคนเลย
โอ้โหเรียกว่าแบบตั้งแต่รุ่นก่อตั้งด้วยไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ถูกต้องอะ สมัยที่ฉันยังใส่หมวกอยู่เลย
ใส่หมวกเหรอ
ใส่หมวกแดงอะเห็นไหมเนี่ย
อุ้ย <laughs> เห็นแล้วน่ะ โว้
สมัยฉันเฟี้ยวๆนะ
อันนี้ผ่านมานานหรือยังครับเนี่ย
ก็นานแล้วเหมือนกันนะ
รูป สักปีหนึ่งเหรอ
ก็เกือบปีอะ
ปีกว่า โอ้
ก็อยู่กันเป็นหลักเป็นแหล่งนะ
ใช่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 ทีนี้ผมจะได้มียังไงก็คือ วนมาที่นี่ก่อนเลยอะไรแบบเนี้ยแบบ
ใช่
ไม่ต้องไปเย็นแล้วแจ็คอะไรเงี้ยก็ละแวกเดียวกัน
ประมาณนั้นแหละ กลับไปชั่งน้ำเดือ
ไป ฉันบอกเลย เขามากันบ่อยแน่ <laughs> มันมาโถมกันบ่อยแน่นอกเมือง
แต่ข้างบนมีบังเกอร์ไง
ก็นั่นเขาเลยต้องทำไว้ไงเพราะว่านอกเมืองคือมันสายตามันดีไงนึกออกไหม
ข้างบนมีบังเกอร์
มันดีสำหรับทุกคนไงมันก็เลยแบบ
อ่าฮะ
ก่อนหน้านี้มันเลยไปตีที่เยลโลแจ็คใช่ไหมล่ะ
ใช่
ทีเนี้ยมันได้มาตีที่นี่แล้ว โอ้โหแล้วจุดบังเกอร์นี่แบบพร้อม <laughs> โอ้โห แบบพร้อมเลยไอ้ข้างบนนั้นน่ะ